พวกมันไปไหนกันหมด แล้วใครคือเจ้าของห้าง ครับ ผมมาหามองเสียงย่ำเท้าเนี่ย ไม่เจอสักทีนะ ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนทุกคนนะ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งเข้ามา มึงเป็นใครวะ เฮ้ย มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใคร ต้องการอะไร จะเอาอะไร เป็นใครฮะ ฮะ มาจากไหน ฮะ เหมือนมันจะไม่กลัวพี่ ไม่พูดล่ะ เป็นบ้าเหรอวะ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่ๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาในป่าที่ติดน้ำพี่ๆนะ ติดเป็นน้ำห้วยแบบนี้พี่เนี่ย ห้างจะไหม น้ำห้วย เข้ามาตามล่าไอ้พวกศิษย์ของชีท่านผู้ถือศีลที่มันทำร้ายผู้ถือศีลจนเจ็บปางตาย แล้วก็เอาของขลังไปพี่นะ ตอนนี้มันก็จะตามล่าน้องชายผมเพื่อจะเอาตะกรุดให้ได้ แต่น้องชายผมเอาตะกรุดไปให้กับชีปะขาวแล้วพี่นะ ตอนนี้ มีชาวบ้านบอกว่ามีพวกคนแปลกหน้าพี่ๆ มันมากบดานอยู่ตรงนี้แล้วมันมาทำเหมือนเป็นห้างพี่ๆ เหมือนห้างตรงทำไว้ตรงต้นไม้ เพื่อเอาไว้นั่งพักหรือว่านั่งส่องดูอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้พี่นะ วันนี้ผมเลยเข้ามาที่นี่เพื่อจะมาดูว่าห้างตรงนั้นอะมันอยู่ตรงไหน แล้วก็มีพวกมันจริงไหม ซึ่งต้องบอกว่าชาวบ้านมาบอกว่าไม่เคยเจอหน้าพวกนี้มาก่อน ไม่รู้มาจากไหน แล้วก็บางทีเป็นคลุมใส่ชุดคลุมทั้งตัวไม่รู้ชุดแบบไหนพี่นะ ชาวบ้านเขาก็ตกใจเหมือนกันเขากลัวเหมือนกันเขาเลยเดินหนีออกไปก่อนกลัวอันตรายพี่ ผมเลยเข้ามาดูวันนี้ ผมคงต้องตามหามันให้ได้ แล้วก็จะเค้นมันว่ามันเป็นใครนะ เป็นใครมาจากไหน ผมเดินมาก็ระแวงไหมพี่นะ ผมหาดูรอบๆนะ กลัวมันตลบหลังผมพี่ โอเคทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ๆ FC ทุกท่านเลยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อ support พวกเราอีกหนึ่งช่องทางพี่นะ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตาม ช่องชายกิจเมืองลับแลให้ด้วยพี่นะ support น้องชายผมอีกหนึ่งช่องทางพี่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอห้างที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในป่าลึกมากพี่ๆติดน้ำห้วยแบบนี้มันอยู่อาศัยกันสบายพี่นะ ไปโอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ เป็นป่าที่ติดน้ำด้านหน้านี้เห็นไหม ติดน้ำเลยพี่ คือผมเชื่อว่าพวกมันคงจะอยู่กันแบบสบายเลยทุกคนนะ มีน้ำให้หาอาหารด้วย แหล่งน้ำหาอาหารสบายเลย ตอนนี้ผมก็หาดูห้างที่ชาวบ้านคนนั้นบอกนะให้เดินตามน้ำมันเลยด้านล่างนี่เลย เพราะว่าเขาไปหาพวกปลาเอยของป่าต่างๆเนี่ยเขาผ่านมาเจอ พี่ๆครับผม เริ่มแบบ แปลกๆแล้วเหมือนมี เสียงอะไรบางอย่างด้านหน้าผมนะ ผมจะค่อยๆเดินค่อยๆเดินเรื่อยๆ ผมกำลังหามองห้างอยู่ เขาบอกว่าอยู่ไม่สูงจากต้นไม้มาก อยู่ไม่สูงมากไม่รู้ว่าที่ไม่สูงของเขาเท่าไหร่ แต่ผมก็หามองเรื่อยๆพี่ๆก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอไอ้ ห้างที่เขาบอกนะพี่ หรือเขาจะแค่ หลอกผมหรือเปล่าพี่ บนนี้มีไหมบนนี้ก็ไม่มีนะ ฟ้าก็เริ่มครึ้มแล้วผมกลัวฝนตกมากตอนนี้ เฮ้ย ผมเจอหลักฐานเหมือนเป็นพวกขวดน้ำไหมพี่ เป็นขวดน้ำมาวางตรงนี้ นะ ไม่รู้ว่าใครมาวางไว้พี่ดูดิ หลายขวดเลยพี่ เฮ้ย ถุงขนมแล้วก็เหมือนมีการก่อไฟตรงนี้ทุกคนครับ เหมือนมีร่องรอยบางอย่างเหมือนมีการ ใช้จุดนี้ในการตั้งแคมป์ไหมพี่ นะเหมือนมีการตั้งแคมป์แล้วก็ตรงนี้เหมือนมีการอาบน้ำนะพี่ เฮ้ย นี่คือที่ผมมานะพี่นะดูดิ เห็นไหม ผมเดินตามน้ำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้เหมือนผมยังไม่เจอห้างที่เขาบอกนะ ลองเดินไปเรื่อยๆพี่ อาจจะเจอเบาะแสสำคัญนะอย่างน้อยก็ ถึงทำอะไรมันไม่ได้ได้รู้ที่อยู่หรือว่าเบาะแสที่ ทำให้มันหามันง่ายขึ้นก็ยังดีพี่ๆมันทำร้าย ผู้ทรงศีลอาการสาหัส พรานทหารบอกว่า จะเดินทางภายในพรุ่งนี้แต่วันนี้ผมได้รับข่าวผมรีบเดินทางมาก่อนผมรอไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันส่วนวันนี้ผมจะ หาทางให้ได้ก่อน เจอร่องรอยมีการฟันต้นไม้นะนี่ มีการฟันต้นไม้ตรงนี้ผมกำลังหามองห้าง ที่ ชาวบ้านนั้นบอกอยู่นะพี่ เฮ้ย ทุกคน เหมือนผมจะเจอห้างแล้วนะพี่ แต่ผมไม่เจอใครเจอไหม คือมันเป็นห้างใหญ่มากกว้างมาก ทุกคนนี่ พี่ครับ เป็นห้างแต่ว่าไม่มีใครนะ ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้ แล้วไอ้พวกกลุ่มนั้นไปไหนกันหมด พวกมันไปไหนกันหมด แล้วใครคือเจ้าของห้าง เงียบมาก มีแต่เสียงน้ำกับเสียงลมตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางป่าที่ไม่รู้ว่าจะมีสิ่งอันตรายอะไรหรือเปล่า แต่ที่โอ้โหทุกคนดูรากไม้ รากไม้แบบสวยมากโดนน้ำเซาะดินไปหมดแล้วเหลือแต่รากอะ ทุกคนครับ ผมมาเจอห้างที่ไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้ แล้วก็ชาวบ้านคนนั้นบอกว่ามีกลุ่มชายแปลกหน้ามาอยู่ที่นี่ เสียงอะไรวะ ดูดิ เป็นห้างไม้ไผ่นะ ไม่สูงมาก แต่ก็ถ้าตกมาก็เจ็บอยู่พี่ แล้วเจ้าของห้างไปไหน ใครมาสร้างไว้เนี่ยทำแข็งแรงอยู่นะพี่นะแข็งแรงอยู่ แต่ว่าไม้ไผ่มันพังง่ายนะ ก่อนที่ผมจะขึ้นบนห้างขอดูบริเวณรอบๆก่อนนะ ว่ามีพี่ครับ มันเป็นร่องเหมือนใช้ในการสัญจรไปด้านหน้าด้วยนะเห็นไหม เป็นร่องเหมือนใช้ในการสัญจรแล้วก็ติดน้ำตลอดทางพี่ ใครมาทำไว้วะ ใครมาทำห้างไว้วะ ทำที่ได้เหมาะมากนะไอ้พวกนั้นมันไหวตัวทันหรือเปล่าพี่ มันไหวตัวทันหรือเปล่า มันเลยหนีไปโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยผมได้เบาะแสจากชาวบ้านนะ พรุ่งนี้ผมจะกลับมาดูอีก วันนี้ผมไม่เจอมัน มันอาจจะไหวตัวทัน พรุ่งนี้มันอาจจะกลับมาที่เดิม ผมต้องกลับมาดู เอาว่าวันนี้ผมจะเฟลไม่เป็นไร แต่ผมจะลองเข้าไปดูบนห้างดูนะพี่นะโอ้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะใช้ตะปูเยอะมาก แต่ว่าไม้มันเล็กไปหน่อยนะห้างนี้ก็ใช้ตะปูก็ใช้ตอกมัดอีกทีแล้วพี่ โอ้ นั่งได้อยู่เนี่ยโอเคทุกคนถือว่ายังนั่งได้อยู่นะ ตะปูยังตอกอยู่ครบจุดเลย ทำห้างได้เสียวมาก ผมจะไม่ค่อย เรียกว่าอะไร ไม่ค่อยไว้ใจพวกไม้ไผ่พวกนี้นะไม่ละ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บนห้างนี้แล้ว ผมไม่รู้ว่าใครมาสร้างไว้นะ แล้วไอ้กลุ่มชายแปลกหน้าพวกนั้น มันไปไหนกันหมดแล้ว ทำไม พวกมันถึงมาเจอที่นี่ได้ เจ้าของห้างนี้ผมขออนุญาตนะถ้าดูคลิปนี้ ถ้าผ่านมาเจอ ผมขออนุญาตด้วย นะ ขอผ่านคลิปนี้เลย พี่ดูดิ ไม้พวกนี้เริ่มจะแห้งหมดแล้วพี่นะ นั่งโยกตัวแรงไม่ได้เลยเดี๋ยวพัง นะ จับแห้งหมดแล้ว น่าจะนานพอสมควรแล้ว เป็นเดือนๆแล้วแหละ แต่ทำที่ได้ดีมาก ทำตรงต้นไม้ที่มันพอดีมากๆนะ สามเหลี่ยมนะ ทำเป็นสามเหลี่ยมนี่เลย โอเคทุกคน ผมจะขอนั่งบนนี้ก่อนดูสถานการณ์นะ จนกว่าจะ ไม่มีอะไรจริงๆผมค่อยกลับนะ บางทีมันอาจจะวนกลับมาก็ได้ ผมก็เตรียมอาวุธพร้อมนะ ปิงปองก็มีนะ อย่างน้อยก็รู้เบาะแสสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ นิดหน่อยก็ยังดีไม่เป็นไร ขอบคุณชาวบ้านคนนั้นที่มาบอกผมนะ ผู้ทรงศีลก็เจ็บมาก โดนพวกมันทำร้ายนะ เป็นศิษย์ของ ผู้ทรงศีลนี่แหละ แล้วก็เป็นเพื่อนพันหารด้วย มันทำร้ายจน เจ็บ มันเอาของขลัง ของผู้ทรงศีลไปหมดเลยพี่ โอเค นั่งรอตรงนี้แหละ รอจนกว่ามันจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรือว่ามีอะไรให้ผมต้องมองต้องเห็นนะ พี่ดูความสูงนะก็สูงเอาเรื่องเลยพี่นะพี่ นะ มีเสียงแค่ เสียงลม น้ำแล้วก็เสียงกบที่กำลังร้อง นะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราจะมานั่งรอพวกมันกันว่า มันจะออกมากันหรือเปล่านะ กลุ่มชายแปลกหน้าที่ชาวบ้านบอก ผมรอดูรอบๆนะว่า จะมีอะไร หรือจะเป็นห้างดักพวก สมิงหรือเปล่า พวกสัตว์ป่า พวกสมิงเสือสมิงหรือว่าเป็นพวก ผีปอบผีกระหังหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะพี่ๆนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน เรื่องแบบนี้ก็ ไม่อยากลบหลู่นะพี่ ตอนแรก แดดก็ออกปกตินะแต่ตอนนี้ อยู่ฟ้าก็ครึ้มพี่ๆดูดิ ฟ้าครึ้มทั้งที่ยังมีแดดนะ ฟ้าครึ้มเฉยเลยทุกคน ถ้าทำดีๆนะผมบอกเลยว่าเป็นห้างที่กว้างมากนะ นอนได้ 2-3 คนเลยนะแต่ต้องทำแข็งแรงกว่านี้ นะ เถาวัลย์นั้นมันตกใจนะคิดว่างูพี่ดูดิ เถาวัลย์เลื้อยดำๆอะ เสียงบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวหรือว่าขยับเท้าพี่ เหมือนมีการเหยียบใบไม้ เดินเหยียบใบไม้พี่ ครับ ผมมาหามองเสียงย่ำเท้าเนี่ย ไม่เจอสักทีนะ ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนทุกคนนะ นะทุกคนได้ยินไหม เสียงย่ำเท้ามาจากไหนผมก็ไม่รู้นะ ตรงข้ามก็ไม่มีอะไรนะ เอ๊ะ ผมเจอเหมือนเป็นกะละมังหรือเปล่าพี่ กะละมังสีเขียวๆ ไม่รู้กะละมังอะไรนะทุกคนดูดิ นะ ไม่รู้ใครมาวางไว้ เสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค หรือว่าห้าง เฮ้ย ใคร ใคร ออกมา ได้ยินนะเว้ย ออกมา พี่ครับ ดูว่าห้างนี้เอาไว้ส่องปลาหรือเปล่า อยู่เป็นห้างส่องปลาแล้วก็ลงไปยิงปลากันหรือเปล่า นะ มันก็น่าคิดเหมือนกัน เสียงตุ๊กแกป่าร้องดังมากพี่ ร้องแบบลั่นป่าเลย แค่ตัวเดียววันเนี้ย ผมไม่อยากคิดภาพถ้าร้องพร้อมกันหลายตัวนี้ลั่นแค่ไหน หนวกหูมากๆนะผมว่า เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งเข้ามา มึงเป็นใครวะ เฮ้ย ลุง เฮ้ย เป็นใคร ชี้อะไร ฮะ ชี้อะไรวะพี่ ฮะ ชี้อะไรวะ เอ้า ไปไหนวะ เฮ้ย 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 ไปไหนวะ เชี่ย ใครวะ ใส่เหมือนเสื้อกันฝนพี่ ชุดคลุมทั้งตัวเลย เหมือนที่คุณลุงบอกเลยพี่ เหมือนที่คุณลุงบอกเลยพี่นะ ใส่เหมือนเสื้อกันฝน คลุมทั้งตัวเลย ไปไหนวะ เชี่ย เมื่อกี้อยู่นี่พี่ ไวมาก ไม่อยู่นี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปโผล่นู่นแล้ววะ เฮ้ย มึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใคร ทำไม พี่ คนเรียกผมลงไปทำไมวะ มันชี้อะไรไม่รู้พี่ บอกให้ผมลงไป ต้องการอะไร จะเอาอะไร เป็นใครฮะ ฮะ มาจากไหน ฮะ เหมือนมันจะไม่กลัวพี่ ไม่พูดล่ะ เป็นบ้าเหรอวะ อะไรวะ มึงพูดอะไรวะ ฮะ มึงมาจากไหน เริ่มจะกลัวมึงแล้วเนี่ย ฮะ มันแปลกๆนะ มาจากไหน ไม่ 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 ไม่ลง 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 เฮ้ย มากลางวันแสกๆเหรอวะ อะไรวะ มันชี้อะไรของมันวะพี่ เอา ไปไหนแล้ววะ เชี่ย ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปหายมา เอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มาโผล่อย่างงี้วะ เฮ้ย ลุงเป็นใคร ลุงจะเอาอะไร มาจากไหนเนี่ย วับไปวับมาเนี่ยฮะ อะไร ชี้อะไร คนบ้า ลุงเป็นคนบ้าปะเนี่ย พูดไม่ได้ เป็นใบ้เหรอ เป็นใบ้หรืออะไร จะเอาอะไร ทำไมใส่ชุดจริง ทำไมใส่ชุดกันฝนมาอย่างเงี้ย อะไรวะ ฮะ พี่ๆ เหมือนเขาพยายามให้ผมลงไปหาเขา ให้ผมช่วยอะไรสักอย่าง อะไร ด้านหน้ามีอะไร ฮะ บ้าน เขาฟังออกแต่เขาพูดไม่ได้พี่ๆ ทำภาษาใบ้เฉย อะไรวะ ให้ผมไปข้างหน้า บอกว่ามีบ้าน อะไร เสือ เสืออะไร รู้ได้ไง ทำไมให้ผมไปแล้วทำไมหนีไปได้ไง เสือกินตายดิอย่างนั้นน่ะ ฮะ เป็นใคร เป็นใครวะ ฮะ เอา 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 ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว มันไปของมันวะ มันคิดว่าผมจะเชื่อมันมั้ง พี่ๆ ผมจะไม่เชื่อมันเด็ดขาดนะ ผมนั่งบนห้างร้างของใครก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆโผล่มาเรียกผมใส่ชุดคลุม ชุดคลุมทั้งตัวเลย ชุดคลุมเป็นแบบชุดกันฝนอะ แล้วก็ให้ผมตามมันไป ไม่ไป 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 อะไรวะ เสียงอะไรดังวะ เฮ้ย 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 พี่ๆ มันหายไปแล้ว มันหายไปอีกแล้ว เชี่ย นี่กูไปกำลังเจอกับอะไรวะเนี่ย กูกำลังเจอกับอะไรวะเนี่ย ฮะ เขาเป็นใครวะพี่ อยู่ๆมาเรียกผมลงจากห้างแล้วก็ มีท่าทีแปลกๆ เหมือน ให้ผมลงไป ช่วยอะไรสักอย่าง แต่ ผมถามคำเดียวว่ามึงรอดมาได้ไงถ้ามึงเจอเสือมึงคงโดนกินไปแล้ว ให้ผมลงไปหาไปช่วย ไม่ใช่แล้ว แปลกมาก โอเคทุกคน ผมขอนั่งดูสถานการณ์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆถ้าเจอที่มันแปลกกว่าเดิมพี่นะตอนนี้มันเงียบหายไปแล้วมันยังไม่โผล่มาเลยพี่นะโอเค